สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับรหัสพนักงานนะครับ 002172388 นะครับวันนี้ครับบอยนำรถยนต์ Stormtrak นะครับขับเคลื่อน2ล้อนะครับมารีวิวเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ Stormtrak เนี่ยขับ2ครับราคาอยู่ที่ 1,294,000 บาทนะครับ คันนี้ก็จะเป็นสีขาวรถ Stormtrak รถตอนนี้รถฟอร์ดจะไม่มีสีขาวมุกนะครับก็มีสีขาวธรรมดานะครับแล้วก็เดี๋ยวบอยพาไปดูว่า รถ Stormtrak คันนี้นะครับมีออปชั่นอะไรบ้างนะครับหากใครสงสัยเรื่องรถยนต์ฟอร์ดครับสามารถโทรสอบถามได้นะครับ 0863232518 นะครับหรือจะสแกน QR Code ตามลิงก์ที่ตามรูปภาพที่อยู่ด้านบนได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับว่า Stormtrak ขับ 2 นั้นมีออปชั่นอะไรบ้างนะครับเชิญรับชมครับ Stormtrak ขับ 2 นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดครับเครื่องยนต์ให้กำลังแรงม้าที่ 210 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ ตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ 10 สปีดนะครับสามารถเล่นแบบเกียร์ธรรมดาได้นะครับแล้วก็สามารถล็อกตำแหน่งของเกียร์ได้ด้วยนะครับ ตัวรถนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าออปชันของรถเพิ่มเติมมีอะไรบ้างนะครับตัวรถเองนะครับ Stormtrak นะครับจะมีอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับสีดำนะครับติดบนฝากระโปรงให้นะครับตัวรถ ด้านหน้านะครับตัวไฟเนี่ยจะได้ไฟแบบ Matrix LED ต้องบอกว่าตัว Stormtrak เนี่ยถ้าใครชอบในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ รถ Stormtrak นะครับตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะเพราะว่าออปชันเทคโนโลยีของ Ford เนี่ยใส่มาเกือบทั้งหมดนะครับให้กับตัว Stormtrak ของเรานะครับ ไฟหน้าอย่างที่ไปบอกนะครับเป็น ไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับตัวนี้ปรับมุมลำแสงอัตโนมัตินะครับพร้อมกับมีระบบเปิดปิดอัตโนมัติเปิดไฟสูงอัจฉริยะด้วยนะครับแล้วก็ตัวไฟเนี่ย ยังสามารถที่จะ drop นะครับ drop แสงนะครับในกรณีที่เราขับด้านหน้าตามด้านหน้าหรือวิ่งสวนเลนนะครับสังเกตจากในกล้องวิดีโอนะครับจะเป็นเม็ดๆนะครับเรียงๆกันอยู่นะครับตัวนี้ครับมันจะเป็นตัว LED ที่ เป็นเม็ดมันสามารถ drop แสงของมันได้นะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าสีดำเงาครับพร้อมกับตัวกล้องนะครับกล้อง Stormtrak เนี่ยจะมีให้รอบคัน360องศานะครับตัวกระจังหน้ามีความพิเศษจากรุ่นอื่นก็คือจะมีไฟ ตัว AUX lamp นะครับเป็นไฟสูงนะครับทำงานพร้อมกับไฟสูงนะครับทำงานพร้อมกับไฟสูงครับก็เพิ่มความสว่างให้กับ ตัวรถของเราด้วยนะครับ ตัวรถเองนะครับด้านหน้านะครับจะมีระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนในถนนนะครับตัว Cruise Control แบบรักษาระยะห่าง Stop and Go นะครับ ถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับคันนี้นะครับรุ่นนี้นะแล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดนะครับ ตัวไฟตัดหมอกหน้าเป็น LED นะครับไฟตัดหมอกก็ ต้องบอกว่า ให้ความสว่างนะครับ มากกว่านะครับตัวนี้เป็น LED นะ เซ็นเซอร์กะระยะที่ไปบอกไปนะครับเป็น 4 จุดหูลากมีให้นะครับ2ฝั่งนะครับซ้ายขวาเลยนะครับ อาจจะดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างนะครับคิ้วล้อนะครับ รุ่นนี้จะพิเศษกว่ารุ่นอื่นก็คือตัวคิ้วล้อของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับ มาจากโรงงานเลยนะ ถ้าเป็น Ranger รุ่นอื่นเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับ อันนี้จะเป็นสีดำเงานะครับล้อแม็กนะครับให้มาขนาด 20 นิ้วนะครับซีรีส์ยางที่ 255/55 R20 นะครับ ตัวล้อแม็กจะมีความพิเศษคือจะเป็นสีดำตัดกับ ขลิบสีแดงนะครับ ก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถของรุ่นนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยทีเดียวนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างตรงแก้มข้างเนี่ยจะเป็นสีดำตัดกับสีดำเงานะครับ กระจกมองข้างนะครับ สีดำเงานะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ มีในส่วนของกล้องมองข้างด้วยนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยยังมีในส่วนของ เตือนรถ ในจุดบอดด้วยนะครับ ตัวรถ Stormtrak เองนะครับ จะมีในส่วนของระบบ รักษารถอยู่ในเลน มาให้ด้วยนะครับ ราวหลังคานะครับ มีความพิเศษนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ราวหลังคาเนี่ยสามารถปรับ พับเป็นแบบ rack ได้นะครับ พับเป็นแบบ rack ได้ แล้วก็ ตัวของ ด้านข้างนะครับ จะมีคำว่า Stormtrak นะครับ ติดสติ๊กเกอร์มาให้นะครับ บันไดข้างนะครับ สีดำกุญแจ keyless นะครับ แล้วก็ตัว sport bar ของเขานะครับ ตัว roll bar ของเขาเนี่ยจะยกตัวนี้เพื่อรับกับ พาดกับตัว rack หลังคาด้านบนนะครับ เพื่อที่จะ เวลาวางของแบบยาวๆนะครับ สามารถทำได้ เพราะว่าตัว Stormtrak เนี่ยตัว sport bar เขาเนี่ยตัว roll bar เขาเนี่ยสามารถเลื่อนได้นะครับนี่ฮะ ให้ดูนี่ครับ นี่มันจะเลื่อนได้แบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าก็มีความเป็นอเนกประสงค์สำหรับตัว รถมากขึ้นนะครับ ล็อกเนี่ยจะมีปรับระดับได้ 5 ระดับนะครับสำหรับตัวของ sport bar ตัวนี้นะครับ ด้านหลังนะครับจะได้ดิสเบรกหลังด้วยนะตัวนี้นะครับ แล้วก็มามีที่เหยียบด้านท้ายกระบะนะครับ ไฟท้ายเป็น LED ครับเต็มระบบนะ แล้วก็ กันชนท้ายนะครับจะเป็นสี ดำมีเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับ มีกล้องถอยหลัง มีระบบเบรกขณะถอยหลัง มีระบบเตือน รถเมื่อออกจากช่องจอดนะครับ ระบบเนี่ยต้องบอกว่าถ้าใครชอบเทคโนโลยีครับตัวนี้ก็จัดให้เต็มๆเลยนะครับ เราให้ดูด้านในกันนิดนึงนะครับ เรามาดูตรงในส่วนของเบาะนั่งก่อน เบาะนั่งผู้โดยสารนะครับคันนี้ก็จะมีแอร์ตอนหลังให้นะครับ แล้วก็ช่องเสียบ USB Type A Type C นะครับ แล้วก็ช่องชาร์จไฟนะครับ230 โวลต์นะครับ400 วัตต์นะ มีมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ความที่เป็น Stormtrak นะครับก็จะมีเอกลักษณ์ของเขา เฉพาะตัวก็คือตัวเบาะนะครับ จะเป็น เบาะหนังสีดำเดินหน้าสีแดงนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้านะครับแล้วก็จะปักคำว่า Stormtrak นะนี่แบบนี้นะครับเดินหน้าสีแดงนะพวงมาลัยก็จะเป็นสีดำเดินหน้าสีแดงนะครับ Cruise Control แบบรักษาระยะห่างที่บอยบอกไปนะครับ มีตัวเตือนความเร็วนะครับ รักษารถยนต์เลนก็มีให้นะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ยจะได้หน้าจอขนาดใหญ่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นตัวหน้าจอใหญ่หน้าจอตัวท็อปเลยนะครับ แล้วก็ หน้าจอกลางก็ขนาด 12 นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ ตัวของ Air ก็แยก Air แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ มีที่ชาร์จไร้สายนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ โหมดการขี่มีให้ 4 โหมด ระบบ Auto Start Stop นะครับ สำหรับปี 2025 นะครับ ตัวเก๊ะนะครับนี่เก๊ะก็จะเป็นสีดำเขียนคำว่า Stormtrak ด้วยนะ นี่ครับ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับ พร้อมกับช่องเสียบ USB นะครับ ตัวนี้ก็จะมีให้ครบเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้า ลูกค้านะครับ ท่านไหนนะครับที่ สนใจรถ Ford ชอบเทคโนโลยีแบบจัดเต็มนะครับ ก็บอยขอแนะนำนะครับ รุ่น Stormtrak ขับ 2 นะครับ ก็หากใครชอบถูกใจคลิปนี้นะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้บอย เป็นกำลังใจทำให้บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ